สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ พาเพื่อนๆมาสวนบ้านย่าจ้า มื้อนี้ก็ แดดๆร่มๆจ้ะเพื่อนๆ แดดๆร่มๆ พู้นสุให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเฮ็ดค้างให้ ไอ้น้ำเต้าอีกจ้าเพื่อนๆ ย้านบ่พอ ย้านเพิ่นเลื่อยบ่พอ นี่ก็จะเป็น ต้นผักบุ้งที่ปลูกไว้เนาะจ้ะเนาะ ปลูกไว้บ้านย่าจ้ะ เนี่ย พอสูตัดไปกินเพิ่นก็จะโป่งขึ้นมาเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่ ฮอยที่เฮาตัดไปกิน อันนี้บ้านย่าเด้อจ้ะ บ่แม่นสวนน้อยเด้อ นี่จ้ะเนาะ แล้วก็มาเบิ่งนี่ ผักปังจ้ะเพื่อนๆ ผักปังสีเขียวที่ว่าปักชำไว้มื้อนั้นเนาะ นี่แหม เนี่ย ที่เป็นยอดเพิ่น เพิ่นก็บ่ตายจ้ะ เห็นปะ นี่ ที่เป็นยอดสุเสียบไปมื้อนั้น เนี่ย ยอดเพิ่นตัดกิ่งปักชำได้ แล้วก็ สีเขียวสีแดงก็คือกันจ้ะ นี่เป็นยอดของ ผักปังที่สุ เอาปักชำไว้มื้อนั้นเนาะจ้ะเนาะ นี่จะเป็นสีแดงที่สุปักชำไว้ก่อนนี่จ้ะเนาะ เพื่อนๆนี่จ้ะ นี่เนาะ นี่ก็เฮ็ดให้เพื่อนๆเห็นว่า เพิ่นปักชำได้จ้ะเพื่อนๆ ของสุบ่มีที่แล้ว เบิ่งนะ สุถางหญ้าได้น้อยๆ สุก็มานั่งเซาเมื่อยอยู่พี้ สุฮ้อนจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ ผักปังนี่ก็ตัดกินไปเรื่อยๆจ้ะ นี่คือดอกของเพิ่น อันนี้จะเป็นสีแดงจ้ะเพื่อนๆ ผักปังสีแดงเนาะจ้ะเนาะ ผักปังสีแดง อันนี้จะเป็นผักปังสีเขียวจ้ะเพื่อนๆ ผักปังสีเขียวเนี่ยเพิ่นก็เป็น นี่จ้ะ เริ่มเป็นหน่วยแล้ว เริ่มเป็นเมล็ดขึ้นมาแล้วจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยมื้อนี้สุก็ว่าจะ มาตัดเอา ผักนี่จ้ะ ผักใบอัน โอบะ หรือ ใบชิโซนี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ สุจะเอาไปต้มจ้ะ ต้มสดๆ แล้วก็เอา ต้มเอาน้ำเพิ่นนะจ้ะ คือจั่งต้มน้ำใบเตยนี่จ้ะเพื่อนๆเนาะ เนี่ย เฮ็ดต้มคือจั่งน้ำใบเตย ต้มเสร็จก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้กิน เพิ่นต้านมะเร็งได้จ้ะใบอันนี้ บ่ว่าจะเป็นสีเขียวสีแดงเนาะจ้ะเนาะ ใบโอบะหรือชิโซ ต้านมะเร็งได้ แล้วก็ แก้ไอแก้หวัดได้จ้ะเพื่อนๆ แก้ไอแก้หวัดได้ จะเป็น อิหยังก็รสชาติเพิ่นก็ถ้าเป็นสุเนาะค่ะเนาะ สุจะว่าคล้ายๆผักกะแยงบ้านเฮาแหม รสชาติของใบสีเขียวนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ย คล้ายๆ รสชาติจะเป็นคือผักกะแยงบ้านเฮานี่แหละ คล้ายๆนะคะ บ่แม่นว่าคือเด้อ นี่จ้ะ แล้วก็เพิ่นมีวิตามินพร้อมเพื่อนๆ มีวิตามินเนี่ย เอาไปต้มเลย เดี๋ยวสุจะเก็บไปพอไปต้ม ต้มสดๆเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ จะมีแบบเฮ็ดกินเป็นแบบแห้ง เป็นแบบสดได้จ้ะเนาะ รักษาแล้วก็ถนอมกินได้โดนๆจ้ะเพื่อนๆ นี่ เฮาก็แปรสภาพได้ นี่จ้ะสีแดงจ้ะเพื่อนๆ นี่สีแดง สีแดงนี่ก็มีวิตามินซีคือกันจ้ะ ต้านมะเร็งได้คือกัน กินแล้วชุ่มคอจ้ะเพื่อนๆ สบายท้อง เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสุก็จะเก็บเลย เนี่ย เห็นบ่ ตั๊กแตนเพื่อนๆ ตั๊กแตน เนี่ย ผักปลอดสารเฮา ก็จะมีหน่วยวิจัยต่างๆ ที่มาซอยวิจัยว่าผักเฮาแซ่บบ่ เนี่ย เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุก็ทยอยเก็บผัก มึงในยอดผักปังกะเลื่อย แห้งตัดก็ขึ้นมาใหม่คือเก่าเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่จะเป็นต้นตะไคร้จ้ะเพื่อนๆ ต้นตะไคร้เนาะ ที่สุได้เอาเหง้าเพิ่นจาก นี่จ้ะ จากสวนน้อยจ้ะเพื่อนๆ เอามาปลูกไว้นี่ เอาเหง้าเพิ่นมาปลูกไว้ เหลือแค่นี้แหละจ้ะ นอกนั้นเพิ่นบ่รอดจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ แล้วก็มาหม่องนี้ก็จะเป็นมะระจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย เบิ่งมะระน้อยสุ นี่ โอ้ย คักบ่จ้ะ มะระ มะระ มะระเจ้าขา น่ารักจังเลยค่ะ นี่จ้ะ เพื่อนๆเอ้ย เบิ่งหน่วยใหญ่เพิ่นอยู่นี่ นี่จ้ะ หน่วยใหญ่เพิ่นมีสองหน่วยอยู่นี่จ้ะ นี่ เนี่ย หน่วยนี้ก็คงจะพอกินแล้วล่ะ เอาไปกินได้แล้ว มื้อนั้นสุเอาไปกินแซ่บอยู่จ้ะเพื่อนๆ เอาไปผัดใส่ไข่จ้ะ ก่อนจะเอาไปผัดนี่ เฮาเอาล้างน้ำก่อน ล้างน้ำเรียบร้อยแล้วก็เอาเกลือไป อิหยังก็ขยำขยำนิดนิดหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆขยำแก้ถ้าผู้มักขมเนาะจ้ะเนาะ จะแก้ขมได้พอประมาณเนาะค่ะ เอาไปขยำขยำกับเกลือเราไป ผัดใส่กับไข่ก็แซ่บจ้ะเพื่อนๆเนาะ โอ้ยลมมาเลยเย็นสำบายนี่จ้ะ มะระเนาะ เนี่ยหน่วยนี้ก็คงจะกินได้แล้วแหละ นี่หน่วยนี้น้อยนี่เป็นตาฮักบ่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ มะระ ซื้อเมล็ดเพิ่นมาปลูกจ้า ซื้อเมล็ดเพิ่นมาปลูก ซื้อเมล็ดในญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นเพื่อน แล้วเบิ่งแตงหน่วยนี่ก็ เหลือง นี่ไหม เหลืองพอจะได้เมล็ดพันธุ์นี่จะเป็นเพื่อนคิดว่าเนาะจ้ะเนาะท่านใดอันนี้ เดี๋ยวเอาเพิ่นไว้จักหน้อยก่อนจ้ะ แตงบ่ดกแต่ว่าก็เก็บกินเรื่อยๆจ้ะเป็นเพื่อนบ่ดก เป็นเทื่อละ สองหน่วยสามหน่วยจ้ะมาก็ได้กินมีเก็บกินไปเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ แตงนี่เนาะ บ่ดกแต่ว่าก็ได้กินอยู่จ้ะ โอ้ยสะอ่อนเนาะเบิ่งนะ หอยต้องร่องแตงแรงอยู่เป็นตาฮักคัก นี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ เดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆไปเก็บใบ โอบะเนาะจ้ะเนาะเก็บใบโอบะ ใบจิโซ เอาไป ต้มจ้ะเพื่อนๆเอาไปต้มเฮ็ดบ่ยากจ้ะ ต้มใส่น้ำธรรมดาเพื่อนๆ เนี่ยพยาบาลเพิ่นเฮ็ด ให้เพิ่นเฮ็ดให้ เอาเนี่ยเอาเป็นสองหลัก ขึ้นไปแล้วก็เอาตะข่ายนี่จ้ะเพื่อนๆเพื่อว่าเพิ่นจะได้ อิหยังก็เลื่อยแบบสบายเนาะถ้าเราเฮ็ดหลักเดียวก็คงจะบ่ไหวจ้ะ เดี๋ยวต้นผักกำลังเลื่อยขึ้นมางามงามอย่างงามเลยจ้ะเพื่อนๆต้นหมากน้ำเต้าเสือ นี่จ้ะให้พยาบาลเพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังพีก่อน เนี่ยจะเก็บ เอาไปต้มเลยจ้ะเพื่อนๆเก็บเอาไปต้มเลย เนี่ย เก็บเอาสดๆนี่จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะเดี๋ยวสุดท้ายใส่ถุงมือกันได้จ้ะ เพื่อนเอามือเด็ดก็ได้จ้ะ แล้วผักโอบะหรือชิโซนี่เพิ่นก็จะเป็นคล้ายๆจำพวกเดียวกันกับใบต้นโหระพาบ้านเฮานั่นจ้ะนะ จ้ะเด็ดเอาไปเลยสุจะเอา พอไปต้มจ้ะเพื่อนๆเอาพอไปต้ม ง่ายๆเลยจ้ะ บ่ได้มีพิถีพิถันหยังต้มเอาน้ำเพิ่นนะ แล้วก็ เฮากลั่นเอาแต่น้ำเพิ่นแล้วเอาแช่ตู้เย็นไว้กินชุ่มคอดีคือหยังนี่จ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นหลาย เก็บกินหลายเทื่อแล้วเพื่อนๆ เอาไปฝากหมู่เพิ่นก็หลายเทื่อละ เพิ่นก็จะมีกลิ่นเฉพาะโต แล้วก็มีสารระเหยเฉพาะโตของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ สีแดงบ่ได้เก็บจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้เพิ่นบ่หลาย นี่ เอาแต่อยู่กลุ่มนี้ก็พอได้ต้มอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เพิ่นเป็นคล้ายๆ เป็นสมุนไพร เป็นยาได้จ้ะนี่ สุกินแล้วสบายท้องจ้ะเพื่อนๆ สบายท้อง สบายท้อง แล้วเพิ่นก็มีสารต้านมะเร็งนำจ้ะ เพื่อนๆ ก็ลองไปหาเบิ่งจ้ะเพื่อนๆ สุก็บ่ค่อยเก่งดอก สุก็บ่ค่อยเก่ง บ่ค่อยอันนี้ปานใด นี่เนาะ เลือกเอาใบงามๆ จ้ะ เดี๋ยวสุจะไปต้มให้เพื่อนๆ เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ บ่ยากจ้ะ เพื่อนๆ เลือกเอายอดงามๆ ใบงามๆ จ้ะ ไปต้ม นี่เนาะ เนี่ย เก็บหลายเทื่อแล้ว เห็นบ่จ้ะ ฮอยเด็ด เบิ่งแหน่ เผือกก็ขึ้นแข่งกันกับอันใบอันนี้จ้ะ ใบโอบะ เนี่ย เผือกสุ เพิ่นใหญ่ให้สุอยู่จ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าเพิ่นก็ นี่ก็แม่น บังแสงแดดกันอยู่ บ่เป็นหยังดอก เผือกเพิ่นอดทนอยู่ดอกเนาะ คิดเอาเองเด้อ เดี๋ยวสุจะไปล้างแล้วก็ต้มให้เพื่อนๆ เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะเนาะ ถ้ากลับไปบ้านแล้วก็มีแนวเฮ็ดหลาย ก็จะบ่ได้เฮ็ด ไปเฮ็ดต้มจากบ้านย่าไปเลย เฮาก็จะได้สะดวก เอาถือแต่น้ำเพิ่นไป เนี่ย เลือกใบงามๆ จ้ะเพื่อน เป็นยอดก็ได้ เป็นใบก็ดี เอาไปเลยจ้ะ เพิ่นหลายคัก เกิดเองเด้อจ้ะ เกิดเอง เกิดเองจ้า เนี่ย ถ้าเฮาเด็ดตรงนี้เพื่อนๆ เห็นบ่ เนี่ย เด็ดตรงนี้แล้วเพิ่นก็เกิดขึ้นมา แล้วถ้าเฮาจะเอาไปปลูก หรือเอาไปแช่ วิธีขยายพันธุ์ก็คือเมล็ดนำ กิ่งปักชำก็ได้จ้ะเพื่อนๆ นี่ ต้นใบโอบะ ใบงาสีเขียวสีแดงก็คือกันจ้ะ แล้วก็อยู่บ้านสุก็เอาไปแช่น้ำไว้จ้ะเพื่อนๆ แช่น้ำไว้แล้วรากเพิ่นงอก เฮาก็เอามาปลูกขยายต่อจ้ะเพื่อนๆ นี่ นี่เนาะ เวลาเพื่อนๆ ที่เอาไปปลูกกันเนี่ย ตัดใต้ข้อนี้จ้ะเพื่อนๆ นี่ ตรงนี้เพิ่นมีข้อของเพิ่น ข้อใบอยู่แม่นบ่ เนี่ย เฮาตัด นี่เนาะ ตัดตรงนี้จะเอาไปปลูกได้จ้ะ อย่าเอาอันส่วนที่แก่หลายเลยจ้ะเอาพอประมาณต้นๆหรือยอดเพิ่นก็ได้จ้ะเพื่อนๆเอาไปปลูกได้ขยายได้จ้ะ เนาะ ปัดเดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆ ไปล้างจ้ะ จ้ะเพื่อนๆเก็บแล้วกะนี่ ก๊อกน้ำอยู่ข้างสวนเนี่ยก็จะล้างนี่แหละจะเอาไปต้มทั้งเฮียนเลยจ้ะเพื่อนๆต้มใบสดๆนะจ๊ะเนาะ ก็จะมีวิธีกินหลายแบบเนาะสุก็ได้เฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่ง ไปเรื่อยๆจ้ะเนี่ยหอมเพิ่นก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวของเพิ่นจ้ะเพื่อนๆเนี่ยเฮาล้างให้สะอาด ล้างสะอาดแล้วเฮาก็ จั่งอันนี้เพื่อนๆเอาไปต้มจ้ะ ล้าง สามน้ำก็ได้ ผักเฮาเป็นผักปลอดสารอยู่แล้วจ้ะเพื่อนๆเนาะ จ้ะ จะเอาใส่ตะไคร้ นี่จ้ะ เดี๋ยวล้างสุจะล้างจัก สามน้ำจ้ะเพื่อนๆแล้วเอาไปต้มเลยจ้ะ เนาะ นี่บ่หลายกะประมาณเอาส่ำนี้พอจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็เก็บไปต้มเรื่อยๆจ้ะบ่ยาก นี่จ้ะเดี๋ยวสุจะล้างอีกจัก สองรอบเลยจ้ะเด้อ จ้ะเพื่อนๆสุก็ได้ล้างจัก สามน้ำแล้วเนาะกะเนี่ย เป็นกิ่งเป็นหยังก็เอาใส่ไปเลยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวเราต้มจ้ะนี่เนาะ เนี่ยสุก็ได้ต้มน้ำ ให้เดือดไปแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่ใส่ไปเลย นี่เนาะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสุจะ เอาไปต้มเลยจ้ะเพื่อนๆถ้าว่าเพิ่นเข้ม เราต้มเอาน้ำเพิ่นเรียบร้อยแล้วอุ้ยหอมหอมหอมเพื่อนๆถ้าว่าเพิ่นเข้มเราก็เติมน้ำก็ได้ทีหลังก็ได้จ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ นี่ ล้างเสร็จแล้วก็ให้เพิ่นสะเด็ดน้ำก่อนเด้อจ้าผักก็ได้ ใบโอบะจ้ะเพื่อนๆเนี่ย ตอนแรกว่าจะเอาไปต้มในสวน แดดจ้ะเพื่อนๆเอามาต้มในเรือนนี่แหละ นี่จ้ะ ต้มให้เพิ่น ใบสีเขียวเพิ่นออกจ้ะ จะเพื่อนๆต้มสักพักหนึ่งเนี่ย เราก็เอาสายตาเราเนี่ยแหละจะวัดเห็นบ่เพิ่นก็เริ่มจะเป็นน้ำสีเขียวๆแล้วจ้ะเพื่อนๆเนี่ยแหละเป็นยาอย่างดีเลย สมุนไพร มีวิตามินซีนำว่าซั่น สุก็ ไปหาอ่านเวลามีเวลาเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเวลานั่งรถไฟ จากทำงานกลับบ้านจ้ะ ช่วงเวลานั้นก็ประมาณ 40 นาทีบ่ ที่พอจะมีเวลาเป็นส่วนโต ใบเพิ่นที่เหลือนี่จ้ะเพื่อนๆ ใบที่เฮาต้มเหลือเนี่ย ก็บ่ได้เอาไปถิ่มจ้ะ เดี๋ยวเอาไปตากแดดต่อ แล้วมาเฮ็ดปุ๋ยจ้ะ ให้เพิ่นแห้ง แห้งเป็นปุ๋ย เอาตากไว้บ้านย่านี่แหละ เนี่ยเห็นบ่เพื่อนๆ เห็นบ่ นี่เริ่มเป็นสีเขียวๆ แล้วแม่นบ่จ้ะ เนี่ยถ้าเฮาต้ม ถ้าว่าเพิ่นเข้มไป เฮาเติมน้ำทีหลังก็ได้ หรืออันนี้เพื่อนๆ ก็มักใส่น้ำตาลหรืออิหยัง น้ำเชื่อมก็ได้ที่เพื่อนๆ ชอบ นี่จ้ะ เห็นบ่ เพิ่นเริ่มเป็นสีเขียวละ เดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆ จ้ะ ต้มไปให้น้ำ กะว่าน้ำเพิ่น ใบสีเขียวเนี่ย ไอ้สีเขียวๆ เนี่ยออกมาจากใบเพิ่นพอประมาณเนาะจ้ะเนาะ หอมเด้เนี่ย โอ้ย เพื่อนๆ นะ นี่จ้ะ พวกสุก็จะต้ม ถ้าสิกินเป็นใบสดก็จะเฮ็ดแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เอาไปกรอง กรองเอาใบเพิ่นออก แล้วเอาน้ำเพิ่นไปใส่ขวดโหลไว้ แล้วไปแช่ตู้เย็น เวลาเฮาอยากกินเฮาก็กิน เฮาจะกินเป็นร้อนก็ได้ กินเป็นเย็นก็ดีจ้ะเพื่อนๆ ดีต่อสุขภาพหมดจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเนี่ย กะว่าให้ใบเพิ่นออกสีออกมาอีกจักหน่อยก่อนจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ เฮาก็ต้มพอประมาณนะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็เริ่มจะเดือดคักแล้ว น้ำจากใบเพิ่น น้ำเขียวๆ ก็เริ่มจะออกมาแล้วจ้ะ เห็นบ่ คือสีชานี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ก็โอเคแล้วจ้ะ บ่ต้องกับว่าให้ถึงกับว่าเพิ่นเปื่อยก็ได้จ้ะ พอเพิ่นเป็นสี น้ำใบเพิ่นออกมานี่จ้ะ ก็โอเคแล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่แหละ ก็ใส่ประมาณนี้ก็จะได้สีขนาดนี้ ถ้ามักเข้มๆ ก็ใส่ใบเพิ่นหลายๆ ก็ได้จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เดี๋ยวสุก็จะเอาไปกรองจ้ะ นี่ เห็นบ่จ้ะ น้ำเขียวๆ แซ่บเด้จ้ะเพื่อนๆ นี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ สุก็จะเอาประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ โอเคจ้า เดี๋ยวเอาไปกรองต่อจ้ะ จ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่ต้มเสร็จ สุก็จะปล่อยให้เพิ่นเย็นจักหน่อยก่อน แล้วจั่งสิมากรอกใส่ขวด แล้วก็เอามากรอง เอาไปกรองแล้วเอาไปใส่ขวดอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวระหว่างที่ถ่าให้เพิ่นเย็นนี่ เดี๋ยวลงไปหาผู้ใหญ่บ้านอยู่สวนก่อนจ้ะ นะจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุจะพาลงไปหาผู้ใหญ่บ้านอยู่สวนจ้ะ นี่เนาะ จ้ะเพื่อนๆ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ได้เฮ็ดค้างให้ต้นน้ำเต้าเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ก็จะเพิ่มหลักนี่ขึ้นมา แล้วก็ให้เพิ่นเลื้อยขึ้นมาทางนี้เนี่ย เราก็เอาตาข่ายสีเขียวๆ โอ้ ว่าแม่นตาข่ายฟุตบอลนะโลดเพื่อนๆ นี่จ้ะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะ เนี่ย หลักนี่ก็ไปหาซื้อตามร้านที่เพิ่นขายนะจ๊ะเนาะ ก็จะมีแบบความสูงต่างกัน เฮาก็เลือกได้จ้ะเนี่ย เห็นบ่ สุว่าเพิ่นเตี้ยเกินไป ก็เลยให้เพิ่นมาเฮ็ดให้นี่จ้ะ เป็นต้นหมากน้ำเต้าจ้ะเพื่อนๆเนาะ เพิ่นจะใหญ่ให้สุไปฮอดไสบุนี่ คันหนาวมาเพิ่นจะรอดบ่หน่อย ก็ห่วงอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะเนาะ เบิ่งนะ นี่เริ่มเลื้อยขึ้นมาสูงละ เริ่มใหญ่แล้วจ้ะ เนี่ย ตุ่มดอกตุ่มใบเนาะนี่ เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ มาสวนพวกสุกะ ก๊อกๆแก๊กๆ เนี่ย มาเฮ็ดค้างให้หมากน้ำเต้าจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ จะเฮ็ดหลักง่ายๆเลย หลักสองหลัก แล้วก็เอาเป็นตาข่ายสีเขียวๆนี่จ้ะ มาเฮ็ดให้เพิ่น แล้วก็ให้เพิ่นเลื้อยของเพิ่นตามธรรมชาตินะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวถ้าให้อันนั้นเย็นจักหน่อยก่อน สุจะไปกรอกใส่ขวดจ้ะเพื่อนๆ นี่เบิ่งนะ ถั่วพูสุ โอ้ หมากกระเจี๊ยบเป็นหลายหน่วยอยู่เพื่อนนะ นี่นะจ๊ะเนาะ นี่ เอาไว้นี่แหละ จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะ สีแดงทันได้เป็น เพื่อนๆเบิ่ง นี่ มีหยังมาโชว์เห็นบ่ เพิ่นเริ่มใหญ่แล้วเด้จ้ะ ผักถั่วพู เห็นเนาะจ้ะเนาะ นี่อะ ที่เฮาปลูกเองปีที่แล้ว ปีนี้เฮาก็ได้มาขยายพันธุ์ปลูกต่อจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ ผักถั่วพูเฮาเริ่มเป็นอันนี้แล้ว เพิ่นก็บ่ค่อยดกหรอกจ้ะเพื่อนๆ บ่ค่อยดก แต่ก็เป็นรูปเป็นร่างให้โชว์อยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นมะระเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งอันมะระที่ว่าเอาไว้ตาอันเฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะจ๊ะเพื่อนๆ อยู่ฝั่งนี้ แดดนะจ๊ะเพื่อนๆ แดด แดดนี่จ้ะ เดี๋ยวจะพามาทางฝั่งนี้ เพิ่นก็เริ่มก้นเหลืองๆขึ้นมาแล้วจ้ะ นี่เนาะ เพื่อนๆ เนี่ย เริ่มเหลืองละ แต่ก็จะได้ คิดว่าจะได้เมล็ดพันธุ์แล้วล่ะจ้ะ นี่เนาะ เนี่ย ไว้นี่ จองไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ถั่วฝักยาวนี่จ้ะ ถ้าเพิ่นแก่เกินไป เฮาก็บ่ต้องฝืนเก็บกินดอกจ้า ปล่อยให้เพิ่นแห้งคาต้นเนี่ย เอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ แล้วก็เอาไว้เฮ็ดขนมก็ได้จ้ะ หน่วยแก่ๆ เพิ่น ถ้าเฮากินบ่ทันเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นเต็มอยู่ นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เนี่ย เฮาก็เอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ เอาไว้เฮ็ดขนมก็ได้ เฮ็ดได้หลายอย่างจ้ะ สวัสดีครับ นี่แหละ ผู้ซอย ซอยในสวน จักไผซอยไผดอกจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เดี๋ยวสุจะพาเพื่อนๆ ขึ้นเทิงเฮือนไปเบิ่ง ไปกรอกอันน้ำมันนี่ก่อนจ้ะ ไปกรอกน้ำมันใบโอบะก่อนจ้ะเพื่อนๆ ไป อันนี้จ้ะเพื่อนๆ ที่ว่าเฮาต้มเรียบร้อยแล้วเนาะ สุก็จะเอากรองใส่นี่เลยจ้ะ กรองใส่กะละมังน้อยก่อน นี่เนาะจ้ะเนาะ ใบเพิ่นบ่หล่นลงมาดอกจ้ะ เพราะว่าใบเพิ่นใหญ่อยู่ นี่ ใบติดมาก็บ่เป็นหยังจ้ะ กินได้อยู่แล้ว นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่เพื่อนๆ เบิ่ง เห็นบ่จ้ะ สีเขียวเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ เนาะ ได้สองกะละมังน้อยจ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ นี่ เอาบ่เข้มหลายจ้ะ ถ้ามักเข้มหลายเฮาก็เอาใบเพิ่น เอาใบหลายๆ จ้ะเพื่อนๆ เนาะ เดี๋ยวเฮาเอาไปให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นซิมเลย กำลังอยู่ในสวนจ้ะ นี่แหละ เฮ็ดกินง่ายๆ จ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวใบเพิ่นเนี่ยสุก็จะเอาไปตากแห้งไว้เฮ็ดปุ๋ยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ได้แล้ว นี่เนาะ เพื่อนๆ นี่จ้ะ เฮาก็ได้ สุก็ได้กรอกใส่ขวดเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นลักษณะสีแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ ถ้ามักเข้มก็เอาใบเพิ่นมาต้มหลายๆ จ้ะ นี่เนาะ เป็นใบโอบะจากสวนของเฮา ใบงาเนาะจ้ะเนาะ ใบงาสีเขียวจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ก็ดื่มได้เลยจ้ะ จะกินเย็นกินร้อนก็ได้จ้ะ ดีต่อสุขภาพจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสุจะเทให้เบิ่งว่าเพิ่นอันนี้ปานใดนี่จ้ะ นี่เพื่อนๆ นี่ เฮ็ดกินง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ผักจากสวนของเฮา แปรสภาพของเพิ่นเพื่อที่จะได้กินโดนๆจ้ะเพื่อนๆ กินสดก็ได้ กินแห้งก็ดี เอาไปต้มก็ได้ เอาไปผัดก็ดี กินสดก็ดีจ้ะเพื่อนๆ เอาไปกินกับเนื้อย่างก็แซ่บจ้ะ นี่จ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาเบิ่งผักอยู่สวน แล้วก็มาต้มน้ำใบงาสีเขียวไปนำจ้า โดยที่ว่าบ่ได้ใช้เวลาหลายจ้าเพื่อนๆ เอาเวลาที่พอที่เฮาจะเฮ็ดได้เนาะจ้ะเนาะ แล้วสุจะดื่มก่อนเนี่ย นี่จ้ะ เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ